สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมาสำรวจแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือของนักเรียนนักศึกษาทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ ดิฉัน นางสาวธิดารอดสำอางสาขาการบัญชีค่ะ
และดิฉันนางสาวประภัสสร ปุรินัย เชิญรับชมที่มาและความเป็นมาได้เลยค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญของโครงงาน การอ่านเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนรู้ และการพัฒนาสติปัญญาของคนในสังคม การอ่านทำให้เกิดการพัฒนาด้านสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ พฤติกรรม และค่านิยมต่างๆ รวมทั้งช่วยในการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต พัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดของชีวิต การอ่านจึงมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์อย่างยิ่ง ความเป็นจริง การอ่านไม่ได้มีความสำคัญต่อนักเรียนหรือนักศึกษาเท่านั้น แต่บุคคลทั่วไปก็อาจแสวงหาความรู้ได้ด้วยการอ่าน การอ่านเป็นสื่อกลางของการเรียนรู้ ผู้อ่านมากย่อมรู้มาก และถ้านำความรู้นั้นมาใช้ประโยชน์ต่อสังคม สังคมนั้นย่อมมีประสิทธิภาพสามารถพัฒนาไปในทางที่ถูกที่ควรอย่างรวดเร็ว ดังนั้น การปลูกฝังให้รักการอ่านตั้งแต่เยาว์วัย จึงเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต อีกทั้งการอ่านยังเป็นหัวใจของการจัดกิจกรรมทั้งหลายในการเรียนการสอนและมีความสำคัญยิ่งต่อความสำเร็จ การอ่านเป็นทักษะที่สำคัญอันจะส่งผลต่อการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเฉพาะระดับประถมศึกษา หากเริ่มต้นดี รากฐานการอ่านของเด็กก็จะดี
วัตถุประสงค์ของโครงงาน
1. เพื่อศึกษาแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือของนักเรียนนักศึกษา ทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 2. เพื่อศึกษาระดับแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือของนักเรียนนักศึกษา ทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 3. เพื่อฝึกให้เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ระดับแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือของนักเรียนนักศึกษา ทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 1. กลุ่มผู้ให้ข้อมูล กลุ่มผู้ให้ข้อมูลได้แก่ นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 30 คน ที่ไม่ใช่กลุ่มผู้ให้ข้อมูลเดียวกันกับการสัมภาษณ์ 2. เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยได้แก่ แบบสอบถาม 3. การวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิเคราะห์ข้อมูลจากผลการสัมภาษณ์ วิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ความถี่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 4.1 จำนวนและร้อยละข้อมูลทั่วไปของแบบสอบถามจำแนกตามสภาพ เป็นตัวแทนนักเรียน จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 16.67 เป็นนักเรียนนักศึกษา จำนวน 25 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33 แสดงเป็นแผนภูมิได้ดังนี้ค่ะ 4.2 ผลการวิเคราะห์ระดับแนวคิดของพฤติกรรมการสร้างแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือของนักเรียนนักศึกษาทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี เรียงลำดับจากมากไปน้อยได้ดังนี้ 1. อ่านหนังสือเพื่อคลายเครียดและให้ความเพลิดเพลิน 2. อ่านเพื่อฝึกสมาธิ 3. อ่านเพื่อเพิ่มความรู้รอบตัว 4. อ่านหนังสือสอบ 5. อ่านเพื่อไปสอบข้าราชการและสอบทำงาน 6. อ่านเพราะมีคนแนะนำให้อ่าน 7. อ่านข่าวหนังสือพิมพ์ 8. อ่านตอนที่จำเป็น เช่น ได้คะแนนแรก 9. อ่านหนังสือที่หน้าปกน่าสนใจ 10. อ่านหนังสือที่มีลายเซ็นบุคคลที่ชื่นชอบ แสดงเป็นแผนภูมิได้ดังนี้ค่ะ
ผลสรุปโครงงาน 1. จากการสัมภาษณ์แรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือของนักเรียนนักศึกษาทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามโดยเรียงลำดับความถี่มากไปหาน้อย 10 อันดับได้แก่ 1. การอ่านหนังสือเพื่อคลายเครียดและให้ความเพลิดเพลิน 2. อ่านเพื่อเพิ่มสมาธิ 3. อ่านเพื่อเพิ่มความรู้รอบตัว 4. อ่านหนังสือสอบ 5. อ่านเพื่อไปสอบข้าราชการและสอบทำงาน 6. อ่านเพราะมีคนแนะนำให้อ่าน 7. อ่านข่าวหนังสือพิมพ์ 8. อ่านตอนที่จำเป็นเช่น ได้คะแนนแรก 9. อ่านหนังสือที่หน้าปกน่าสนใจ 10. อ่านหนังสือที่มีลายเซ็นบุคคลที่ชื่นชอบ 2. ระดับพฤติกรรมการอ่านหนังสือของการสร้างองค์ความรู้ของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด
ตัวอย่างแผนภูมิประกอบการสรุปผลโครงงาน คลิปตัวอย่างสำรวจการใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือ
เวลาว่างใช้ประโยชน์อย่างไรในการอ่านหนังสือ
ทบทวน เนื้อหาที่เรียนมาค่ะ เวลาจะสอบ
ก็ อ่านเป็นนิยายค่ะ เพราะว่า แบบอ่านเพื่อความคลายเครียด
ค่ะขอบคุณค่ะ ใช้อ่านหนังสือพวกการ์ตูนค่ะ เพราะว่าให้ความเพลิดเพลินแล้วก็สนุกค่ะมีเนื้อหาที่ไม่ได้แบบ ขัดข้องแบบว่าเข้าใจยากค่ะอ่านง่ายด้วย
อ่านหนังสือเป็นอ่านนิยายค่ะเพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็อ่านหนังสือเตรียมสอบ
อ๋อ ก็เอาไว้อ่านหนังสือก่อนสอบอะค่ะ ช่วงว่างๆก็จะอ่านหนังสือสอบ เพราะว่าถ้ามีสอบอย่างนี้เราก็จะครูก็จะให้โพยข้อสอบมาเราก็ต้องเพ่งคัดตรงในหัวข้อสอบนั้นค่ะ
ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับที่เราอ่านหนังสือ ค่ะ คนที่ชอบอ่านนิยายกับการ์ตูนมาก
เพื่อฝึกสมาธิค่ะ
อ่านหนังสือประเภทนิยายการ์ตูนแล้วก็หนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะแล้วก็อ่านหนังสือสอบค่ะ
เพราะว่าทำให้เรามีความเพลิดเพลินในการอ่านหนังสือ แล้วก็ มีความสุขค่ะเพื่อเพิ่ม ความรู้รอบตัว
จบการนำเสนอโครงการแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ